มันคือเครื่องบินลำหนึ่งครับที่เกิดมาเพื่อโค่นมหาอำนาจทางอากาศของอเมริกา แต่ว่าเส้นทางของมันเนี่ยกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย เต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็ข้อถกเถียงมากมาย วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าสุคอย Su-57 Felon ที่เรียกได้ว่าเป็นดาบสองคมของรัสเซียของจริง มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งเขาบอกว่า Su-57 เนี่ยมันเหมือนนักเลงโตที่พกปืนมาเต็มกระเป๋า โห ฟังดูเป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยนะครับ คือมันดูอันตรายสุดๆ อาวุธก็จัดเต็ม แต่ในขณะเดียวกันนะ มันก็แฝงนัยยะว่า ไอ้เส้นทางของมันเนี่ยมันไม่ได้สวยหรู มันขรุขระเต็มไปด้วยปัญหา แล้วตกลงตัวตนจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เราต้องไปทำความเข้าใจเจ้าเครื่องจักรลำนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยครับ เครื่องบินที่ขนาดนาโตยังต้องตั้งฉายาให้ว่า Felon ที่แปลว่าอาชญากรเลยทีเดียว เอาละครับ อย่างแรกเลยทำไม Su-57 ถึงต้องถูกสร้างขึ้นมา คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นแค่จุดเดียวเลยครับ นั่นคือความพยายามของรัสเซียที่จะท้าทายการเป็นเจ้าเวหาของอเมริกา ถ้าอยากจะเข้าใจเจ้า Su-57 เนี่ยนะ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูในยุคที่รัสเซีย เรียกว่ากำลังตกเป็นรองแบบสุดๆเลย คือพอสหภาพโซเวียตล่มสลายปุ๊บ โครงการพัฒนาเครื่องบินรบของรัสเซียก็คือหยุดชะงักไปเลยครับ และช่องว่างตรงนั้นน่ะมันนานเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะ ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาให้สหรัฐเขาพัฒนาเจ้า เอฟ ยี่สิบสอง Raptor จนทิ้งห่างไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย นี่แหละครับคือความกดดันมหาศาลที่บีบให้รัสเซียต้องตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ และจุดนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลย คือแทนที่รัสเซียจะพยายามเดินตามรอยอเมริกาใช่ไหมครับ ไม่เลย พวกเขาเลือกที่จะโยนตำราเก่าทิ้งไปให้หมด แล้วก็เขียนกฎการรบทางอากาศขึ้นมาใหม่ ด้วยปรัชญาที่ต้องบอกว่าแตกต่างกันคนละขั้วเลย คือมันเป็นสองปรัชญาที่ต่างกันแบบสุดๆเลยครับ ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาทุ่มทุกอย่างไปที่เรื่องการล่องหน หรือว่า stealth ทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูมองไม่เห็น แต่รัสเซียเนี่ยกลับคิดอีกแบบหนึ่งเลย พวกเขาเดิมพันกับสิ่งที่เรียกว่าความคล่องตัวครับ คือเชื่อว่าความคล่องแคล่วขั้นสุดยอดเนี่ยแหละ ที่จะเป็นไพ่ตายตัวจริงในสนามรบ แล้วไอเดียนี้มันก็ส่งผลกับการออกแบบโดยตรงเลยครับ ตัวเครื่องบินมันถึงได้มีรูปทรงที่แบนๆกว้างๆที่เขาแซวกันว่าเหมือนแพนเค้กอะครับ ก็เพื่อสร้างแรงยกให้ได้มากที่สุด แล้วก็สร้างมันขึ้นมาเพื่อการเคลื่อนไหวที่แบบท้าทายกฎฟิสิกส์กันไปเลยที่เขาเรียกกันว่า super maneuverability พูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการหลบหลีกขีปนาอาวุธ หรือเข้าชิงตำแหน่งยิงที่ได้เปรียบสุดๆ ในระยะประชิดนั่นเอง โอเค แล้วปรัชญาที่ว่าเนี่ยมันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเทคโนโลยีจริง ๆ ได้ยังไง เราลองไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีลูกเล่นอะไรจริง ๆ ซ่อนอยู่ในเครื่องบินลำนี้บ้าง อย่างแรกเลยนะฮะ ระบบเรดาร์ คือปกติแล้วเครื่องบินขับไล่จะมีเรดาร์แค่อันเดียว มองไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
แต่เจ้า Su-57 เนี่ยมันมีเรดาร์เสริมติดอยู่ที่แก้มสองข้าง แถมยังมีที่ปีกอีก เหมือนกับว่ามันมีดวงตารอบตัวเลยทำให้มันมองเห็นได้รอบทิศทาง ซึ่งนี่เป็นข้อได้เปรียบที่แบบโหสำคัญมากๆในการรบเลยนะ ส่วนเรื่องความคล่องตัวที่คุยกันไปเนี่ย มันก็มาจากเทคโนโลยีพิเศษ อย่างเช่น แผ่นบังคับตรงโคนปีกที่เรียกว่า L E V Cons และที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ หัวฉีดเครื่องยนต์ครับ ที่มันปรับทิศทางได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย หรือที่เรียกว่า ทรี ดี Thrust Vectoring ซึ่งไอ้เจ้าเทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้ Su-57 มันโชว์ท่าบินพิสดารที่เครื่องบินรบลำอื่น ได้แค่มองตาปริบๆเลยแหละครับ แต่แหมพูดถึงแต่ข้อดีมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีจุดอ่อนเหมือนกัน และสำหรับ Su-57 แล้วเนี่ยจุดอ่อนของมันดันเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงมากซะด้วย เพราะมันอยู่ที่หัวใจของเครื่องเลยครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ และนี่คือปัญหาที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดของโครงการนี้เลยนะฮะ คือไอ้เจ้า Su-57 ที่บินบินกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ตัวจริงของมันเลย แต่มันใช้เครื่องยนต์รุ่นเก่าของ Su-35 มาดัดแปลงใช้แก้ขัดไปก่อน พูดง่ายๆก็คือ ทุกวันนี้มันยังบินด้วยหัวใจที่ไม่สมบูรณ์อยู่นั่นเองครับ และปัญหานี้มันก็ไม่ได้เพิ่งจะมามีนะครับ คือการรอคอยเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Izdeliye สามสิบ เนี่ย มันยาวนานเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งความล่าช้านี่แหละ ที่เป็นตัวบั่นทอนศักยภาพที่แท้จริงของ Su-47 มาตลอดเลย
แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหามันยังไม่หมดแค่นั้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องยนต์นะ เรื่องเงินทุนของโครงการ หรือแม้แต่ตอนเอาไปใช้งานจริงเนี่ย ก็มีเรื่องราวดราม่าไม่แพ้กันเลย
คือตอนแรกเนี่ยรัสเซียเขาไปจับมือกับอินเดียครับว่าจะช่วยกันทำช่วยกันออกเงิน แต่ไปไปมามาอินเดียเขาเริ่มไม่แฮปปี้ละ กังวลทั้งเรื่องคุณภาพการล่องหนทั้งเรื่องเทคโนโลยี สุดท้ายในปี สองพันสิบแปด อินเดียก็เลยประกาศถอนตัว โบกมือลาไปเลย ผลก็คืออะไรครับ รัสเซียเสียแหล่งเงินทุนก้อนใหญ่ไปทันทีเลยครับ แล้วภาระทั้งหมดก็ตกมาอยู่ที่รัสเซียที่ต้องแบกอยู่คนเดียว
พอถึงเวลาต้องเอาไปรบจริง ๆ ที่ซีเรียหรือยูเครนเนี่ย รัสเซียกลับใช้งานมันแบบระมัดระวังสุดๆ เลยครับ คือไม่ได้ส่งไปลุยแนวหน้าเลยนะ แต่จะใช้เป็นตัวยิงขีปนาวุธจากระยะไกลมากๆ จากในน่านฟ้าของตัวเองซะอีก ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าพวกเขากลัวมันจะโดนยิงตกนะสิครับ แล้วถ้าตกขึ้นมาเทคโนโลยีลับสุดยอดของเครื่องบินลำนี้ ก็จะตกไปอยู่ในมือของชาติตะวันตกทันที ซึ่งเป็นอะไรที่ยอมไม่ได้เลย
เอาละครับ พอฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว เราจะสรุปเรื่องราวของ Su-57 ว่ายังไงดี มาลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย สถานะของมันในปัจจุบันกันดีกว่าครับ
คือหลังจากที่ใช้เวลาพัฒนากันมาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยนะฮะ เชื่อไหมครับว่าจนถึงทุกวันนี้ รัสเซียผลิต Su-57 เข้าประจำการได้แค่ประมาณ ยี่สิบ ลำเท่านั้นเองครับ
ย้ำอีกทีนะครับ ยี่สิบ ลำ ทีนี้ลองหันไปดูคู่แข่งตัวเป้งอย่าง เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกาสิครับ เขาผลิตออกมาแล้วมากกว่า พัน ลำ พัน กับ ยี่สิบ โอ้โห ตัวเลขนี้มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับ ซึ่งมันก็บอกอะไรเราได้เยอะเลยทีเดียว สรุปง่ายๆเลยนะครับ Su-57 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเองจริง ๆ คือถ้ามองแค่เรื่องการสู้ตัวต่อตัวนะ มันคืออสุรกายดีๆนี่เองครับ คล่องตัวสุดๆ เซ็นเซอร์ก็เทพ แต่พอซูมออกมาดูภาพรวม มันกลับถูกปัญหาต่างๆ รุมเร้า ทั้งการผลิตที่ช้ามากๆ ทั้งเทคโนโลยีหัวใจสำคัญอย่างเครื่องยนต์ที่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักที สุดท้ายแล้ว Su-57 Felon ก็เป็นเหมือนบทพิสูจน์ความทะเยอทะยานและมันสมองทางวิศวกรรมของรัสเซียนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของปัญหาที่แก้ไม่ตก และศักยภาพที่ยังไปไม่ถึงฝันสักทีคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็เลยอาจจะไม่ใช่แค่ว่า มันดีพอหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่ามันจะไปถึงจุดที่มันควรจะเป็น ได้ทันเวลาหรือไม่